โอ้สุดยอดแค่ไหนฮะไก่
แล้วก็ข้าวเหนียวสี่ถุงนะคะ
พี่เป้เลี้ยงวันเกิด วันเกิดพี่เป้นี่มันสุดยอดจริงๆนะ มันได้เห็นอะไรที่หอมกลุ่น
ต่อดิ
อ่า
ดูเหมือนชิ้นชิ้นใหญ่
ป้าบป้าบ วันนี้พี่เป้เลี้ยงวันเกิด เราก็จะได้เห็นอะไรที่มันหอมกลุ่นจากจากจากโรงเรียนเนี่ยไม่พอ ต้องถ่ายไปฝากพี่เป้แล้ว ใช่ไหม
ถ่ายพี่เป้ถ่ายเรานี่ ถ่ายใครวะ
บอกพี่เป้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอะไรที่มันแบบเด็ดๆไปให้นะ ให้ไปเลือก อ่านี่เลือก
ติดเสียงปะเนี่ย
ฮะ
เสียง
เสียงเหรอเสียงมันมีอยู่เลย
อ่ะสวยละ
อาจจะถ่ายไว้ดูคนเดียวก็ได้ ถ่ายเป็นที่ระลึก ไม่มันตั้งได้ยังไงว่า จะเป็นส่วนตัวหรือว่าเฉพาะคนที่มีลิงก์ สมมติถ้าเกิดว่าเราลงไปใช่ไหมค้นหาไม่เจอยกเว้นว่าเราจะเอาลิงก์เนี่ย ไปให้ถึงจะดูได้ เราเก็บไว้
อืม
เราเก็บไว้ แต่ว่าจะตั้งเอาแบบว่าคนที่มีลิงก์เท่านั้นถึงจะดูได้
เท่าไหร่คะ ร้อยเท่าไหร่ สองร้อย
เดี๋ยว ให้ลุงก็คุณเหรอ
สองร้อยอ่าร้อยหก
เย่
เท่าไหร่นะคะ
ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท ได้ยินไหม
ร้อยแปดสิบ
อ่า
มีแบงค์ห้าร้อยอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เงินเหรอห้าร้อยก็ <laughs> เอาเลยตัวอิ่มแล้วทีนี้ฮ่าฮ่า
ถึงเย็นเลยแหละ
จบแล้วฮะ นี่คือกับข้าวที่ อาจารย์ปอเสียเป้นะฮะ เลี้ยงเรา
มาด้านด้านกัน
สุดยอดจริงๆแล้วเลี้ยงอะไรต่อวะทีนี้
เลี้ยงเหรอ?